คุกกี้วานิลาจ้า วานิลาคิฟเฟน คุกกี้คริสต์มาสของประเทศเยอรมันจ้ะสูตรนี้ก็สูตรโบราณจ้ะ นะเข้าที่แล้วนู่นเมื่อ 2-3 วันก่อนเนาะฉันทำไปนะก็สูตรหนึ่งจ้ะนี่อีกสูตรหนึ่งเนาะ สูตรใช้มือทำจ้ะ นี่ ฉันน่ะ ทำชิ้นหน่อยไปนี่ถาดหลังนี่ อบเวลาเท่ากันมันก็เลยสีไม่เท่ากันนี่ เนาะอบ15นาที นี่15นาทีสีเข้มไปจ้ะ นะต้องดูด้วยจ้ะว่าเราทำชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเนาะดูสีได้จ้ะปกติมันจะต้องเป็นสีแบบนี้สวยเนาะ สีนี้มันเข้มไปจ้ะ นี่ คุกกี้คริสต์มาสคุกกี้ เทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันจ้า สวัสดีจ้า อยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสจ้า คุกกี้คริสต์มาสยังทำไม่เสร็จจ้ะเนาะ <laughs> ยังมีอีกหลาย แบบเนาะวันนี้จะทำอีก แบบหนึ่งจ้ะ วานิลาคิฟเฟน ก็ คุกกี้วานิลาแหละจ้ะวันนี้ก็ใช้สูตรดั้งเดิมอยู่เนาะจ้ะเนาะ คือ สูตรโบราณใช้มืออยู่จ้ะ ส่วนผสมเดี๋ยวเขียนไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลวานิลาจ้ะนี่ เนาะก็ อัลมอนด์ป่นจ้ะ ไข่แดง น้ำตาลเนยแป้งจ้ะ ก่อนอื่นเราก็ผสมแป้งไว้ก่อนจ้ะเนาะ ใส่ น้ำตาลวานิลา ให้แป้ง1 ซองจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ก็ อัลมอนด์จ้ะ ใช้มือใช้ช้อนก็ได้จ้ะ ผสมกันแล้วก็พักไว้จ้ะ วานิลาเราจะใช้1 ซองในแป้งจ้ะแล้วก็6 ซองเอาไว้โรยจ้ะเอาไว้คลุกตอนเสร็จเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ เนยกับไข่แดงจ้ะ เนยกับไข่แดงนี่ต้องใช้มือจ้ะผสม เนย175 กรัมไข่แดง2 ฟองจ้ะ ทำไม่ยากจ้ะแค่ <laughs> เอาส่วนผสมมันผสมกันเนี่ย ก็ เอาแป้งใส่ตู้เย็นไว้ชั่วโมงหนึ่งจ้ะสูตรนี้ต้องใส่ตู้เย็น1 ชั่วโมงจ้ะ เนาะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะจนกว่ามันจะเข้ากันจ้ะ เนยจะละลายออก กับไข่ ผสมกันเนาะจ้ะเนาะ ก็จะใช้เวลาหน่อยจ้ะ ส่วนมากฉันก็จะทำ แต่สูตรเดิมๆแหละจ้ะทำแต่แบบเดิมเพราะว่า ลูกชอบเนาะ เพื่อนก็ชอบจ้ะเพื่อนที่เราจะให้เขาเนี่ยเขาก็ชอบ เลยไม่ค่อยได้ทำแบบอื่นจ้ะ มันก็อร่อยทุกแบบอะจ้ะเนาะ คุกกี้คริสต์มาส แต่บางคนก็ไม่ชอบแบบ กลิ่นอบเชยแล้วก็ ทำแบบไม่มีอบเชยเนาะคราวที่แล้วฉัน ทำแบบ น้ำตาลกับอบเชย ผสมกันเนาะที่เอาไปคลุก วันนี้เราจะคลุกแค่น้ำตาลวานิลาจ้ะจะไม่มีอบเชยจ้ะ เพราะว่า คริสต์มาสเยอรมันเขาจะ เน้นเรื่องอบเชยกันเนาะจ้ะเนาะใส่อบเชยแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารขนม <laughs> หรือว่า กลิ่นหอมที่จุดในบ้านเนาะ กลิ่นน้ำหอมกลิ่นอะไรขนมเค้ก เน้นไปทาง อบเชยหมดเลยเนาะ ไข่กับเนย เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ เอามาผสมกับ แป้งจ้ะ แป้งกับส่วนผสมที่เราผสมไว้ที่แรกเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ที่อ่างผสมของฉันน่ะ <laughs> มันแตก ฉันเอาไปล้างใน เครื่องล้างจานแล้วมันไปโดนกับ หม้อ มันเลยแตก ทีนี้ก็เหลือแต่พวกใบขนาดนี้หลายใบใหญ่ๆไม่มี หรือว่าใช้แบบพลาสติกก็ได้จ้ะ เนาะ ไม่ถนัดจ้ะมัน หน่อยไปเนาะที่ผสมเนาะ <laughs> ส่วนผสมเข้ากันดีก็ เอา มาแบ่งครึ่งจ้ะ แบ่งครึ่ง ทำยาวๆจ้ะ จะได้หั่นได้ นี่ ไม่ครึ่งละ แหลกใหญ่กว่า <laughs> เอาไปแช่ตู้เย็น1ชั่วโมงจ้า1ชั่วโมงผ่านไป แล้วก็เอาออกมา จากตู้เย็นจ้ะ แล้วก็หั่น เป็นชิ้นเท่าๆกันจ้ะ <laughs> บางทีก็ไม่เท่าหรอกเนาะ <laughs> นะเห็นไหมใหญ่หน่อย กระดาษไขถ้า มัน เป็นแบบนี้แล้วก็ขยำเอาจ้ะ ขยำแล้วก็วางมันจะไม่ไหลไปไหน <laughs> ก็งอมันหน่อยจ้ะให้สวยๆเนาะจ้ะเนาะ วาง มันชิ้นจะใหญ่ไปเนาะ เพราะว่าตอนที่คลึงอันนี้คลึงมันไม่เท่ากัน <laughs> ฉันเป็นคนไม่ค่อย พิถีพิถันแบบทำสวยอะเนาะ ก็ เลยเป็นแบบนี้ <laughs> สำหรับคนที่เขา ทำพิถีพิถันหน่อยแบบสวยๆก็ ดีจ้ะเห็นไหมไม่เท่ากันนี่ฉันทำไม่เท่ากัน นะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันจะให้เท่ากันทุกชิ้นไม่ได้อะเนาะ <laughs> ต้องชั่งไหม <laughs> ว่าจะหักเดี๋ยว วอร์มเตาอบไว้เลยจ้ะ ไปเปิดไฟเตาอบไว้ 175 องศาจ้ะ เพราะว่าทุกอย่างที่เรา จะอบเราต้องวอร์มเตาไว้จ้ะ นะ ไม่เท่ากันเนาะมีใหญ่มีน้อย <laughs> ไปมาเหมือนกันเริ่ม หน่อยลงหน่อยลงเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหัดทำเนาะ ปีหนึ่งทำครั้งเดียว เทศกาลเนาะ มันจะ หักตอนเรางอเพราะว่า พอมัน ครบชั่วโมงเราไม่ไปเอามันมาทำเนาะ ไปทำอย่างอื่นอยู่โอ้เห็นไหมน่ะหักนะ ต้องระวังหน่อยจ้ะ ต้อง เลยชั่วโมงแล้วเนาะอยู่ในตู้เย็นมันก็จะแข็งสักหน่อย หักหน่อยหนึ่ง เป็นไรไหมนี่เดี๋ยว คลิปเราก็จะยาวสักหน่อยเนาะ ทำไปคุยไปเนาะ <laughs> กำลังวอร์มเตาอยู่จ้ะ เราเซตเตาเราก็ร้อนพอดีเนาะ ปั้นเสร็จเตาร้อนพอดี ขออภัยจ้ะถ้าพูดซ้ำๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เราทำคลิปเราก็จะไปตัดต่ออีกทีหนึ่ง ถ้าไม่เข้าใจภาษาโคราชก็ถามได้จ้ะ ช่องทำอาหารไม่ค่อยมีคอมเมนต์จ้ะเขาก็คงจะดูแล้วเขาก็ทำตามอ่ะเนาะเขาก็ไม่คอมเมนต์เนาะ <laughs> อันนี้โค้งมาก <laughs> มางอตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอ้ มันก็จะหัก โอ้ย เตียงเตาเราก็ ร้อนแล้วจ้ะเตาอบ เนี่ย เอาไปอบจ้ะ175 องศา 10 นาทีถึง 15 นาทีจ้ะดูสีก็ได้จ้ะ นะบางที ทำหลายคนก็ไม่เท่ากันขนาดคนเดียวก็ยังชิ้นไม่เท่ากันเนาะ เอาไปอบจ้ะใกล้จะสุกแล้วก็ เอาน้ำตาลใส่ ถ้วยใส่กะละมัง หรือว่าใส่ อะไรก็ได้จ้ะที่มันใหญ่ๆหน่อยที่มันจะได้คลุกได้เนาะจ้ะเนาะคลุกแบบสะดวกสะดวกได้อะเนาะ พอดีฉันมีน้ำตาลวานิลา คนละสี <laughs> อันนี้จะมีวานิลาเยอะหน่อย เนาะ ใส่6 ซองจ้ะ ผสมกันไปเลยเพราะว่าไม่มีจะใส่สีเดียวกัน เลยก็ได้จ้ะ <laughs> พูดจะตกภาษาอะไรนี่ <laughs> ภาษา ไทยภาษา อีสานปนกันหมดเลยเนาะ <laughs> สี คุกกี้เราก็สุกแล้วเราก็มาคลุกน้ำตาลจ้ะ รอให้ มัน เย็นนิดนึงจ้ะเอาแบบอุ่นๆจ้ะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะหักเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามัน จะไม่ติดจ้ะถ้าว่าเราเอาแบบ มันเย็นๆน่ะมันจะไม่ติดน้ำตาลน่ะเนาะ เห็นไหมหักเลยเพราะว่ามันยังร้อนอยู่เนาะ <laughs> ต้องค่อยๆทำ หักเลยหักไป2 ชิ้นแล้ว <laughs> นี่รอยฉันทำหัก จับดูมันเลยหัก <laughs> ค่อยๆทำจ้ะ จริงๆแต่ก่อนนี่นั่นเห็นไหม <laughs> ที่ฉันทำแต่ก่อนนะฉันจะใส่อ่างใหญ่ๆแล้วคลุกๆเลยเนาะค่อยๆคลุกจะค่อยๆแต่นี่เราทำไปทีละชิ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพังเนาะมันจะแตก <laughs> จะแตก หอมหอมวานิลาจ้ะ แล้วแตกแล้วเราก็กินเองเนาะ อันสวยๆแล้วก็ใส่ถุง เอาแตกอีกแล้ว เอาทำไมแตกเยอะจังนี่ ร้อนมากอะเนาะ เพราะต้องรอให้มัน เย็นสักหน่อยแข็งตัวสักหน่อย ว้านานทำน่ะเนาะผงใส่เนาะอันที่มี น้ำตาลกับ ผงอบเชยเนาะ โอ้ย จำไว้อย่าไว้ในตู้เย็นนาน <laughs> แม่บ้านนี่แหละจ้ะทำอะไรก็ทำทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วก็ลืมเนาะ นี่จะโอเค เสร็จแล้วนี่ ลองไปทำกันดูจ้ะ ง่ายง่ายเนาะจ้ะเนาะ สูตรโบราณจ้ะขอบคุณหลายๆจะมารับชม เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ชอบกดติดตามให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า